สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายบุญหลาย จ่อยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมี มีฝนนะคะ คุณพ่อก็เลยให้ใส่กระดิ่ง กำลัง <laughs> หนูค่ะ เวลาจับแล้วจะมีเสียงจับบ่อยมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะ กระดิ่งใหม่ ดูตาดูตา โชว์ท่าเก่ง โชว์ท่าเก่ง นานแล้วค่ะไม่ได้ใส่ <laughs> กระดิ่งเขาให้ ว่าไงครับลูกพี่ อ่ะโอ้ น้อย เป็นไงลูก ชอบไหม ชอบไหมมันดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งชอบไหม โอ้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  ยังไม่ชินนะคะ เพราะว่านานแล้วไม่ได้ใส่ หันตูดนี่มีเสียวขาหลังนะ ไม่รู้แม่นางจะหลบทันหรือเปล่า ตอนนี้อาการคุณแม่เราก็ ดีขึ้นแล้ว เท้าก็ ไม่มีนะคะ ไม่เจ็บละ ไม่เสียวละ แล้ว ถ้าเป็นเรื่องเล็บ เรื่องเล็บก็น่าจะให้ เป็นไปตามธรรมชาติก็คือเวลาคุณแม่เราเดินตามถนนตามอะไรเงี้ย เกิดการถูเกิดการเสียดสีอะไรเงี้ย คล้ายๆกับเราตะไบเล็บอะค่ะ มันก็จะ ค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าคุณแม่เราก็ เริ่มได้เดินบ่อยแล้วช่วงนี้เพราะว่าที่ทำงานก็เริ่มเปิดแล้ว อืม ขี้แตก ขี้ออกมามีแต่เปลือกกล้วย <laughs> สิตา สิตา สิตามานี่สิตา นอนพี่เร็ว อันน้อยไปเฮ็ดหยังดอก อ่า กลัวไอ้นะคะ กลัวใจ เตะก็เลยไปนอนซะไกลเลย เมื่อวานนอนหันหลังใส่กัน แม่นางถ่ายไม่ทัน <laughs> มัวแต่ทำงานบ้าน ตื่นมาปุ๊บไล่เขาหนี สีตาลุกแทบไม่ทัน อ่ะนั่งรอๆสิ กำลังเล่น อันในคอนี้ เสือเอามาให้ตั้งแต่น้อง ตัวเล็กๆเนาะ พ่อก็เลย ตัดเชือกออกใส่ใหม่ คุณแม่เรารักลูกเนาะ เรื่องตีไม่ตีนะคะ อย่างมากก็คือเฉยๆทำเป็นไม่สนใจ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วขาหลัง อย่าได้หน่อย อย่าได้ แม่ได้นี่ น้อย ดูดูค่ะ ดูดู มีการขู่เราไว้ด้วยนะคะ อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งรอรอนั่ง นั่งอ่ะนั่งลงนั่งเร็ว นั่งลงเลยนั่งลงเออ หันดากมาอีกหันหลังมาอีกบัดนี้เอ้า นอนลงตึม ฮึบ ผมหล่อไหมครับแม่แม่ครับ ผมหล่อไหมครับ หันดากให้นี่หล่อไหมครับ <laughs> ดูตา โอ้โห นอนนอน ถ้าเราลุกเขาก็ลุกนะคะ ถ้าเราขยับเขาก็ขยับด้วย ดูเท้าค่ะ ดูเท้า เดินแบบทุกวัน เดินทุกวัน เดิน พื้นยางมะตอยร้อนๆ เหมือนจะลอกแล้ว จะลุก จะลุก แต่ลูกชายเราก็ชอบนะคะ ชอบที่จะได้ออกไปทำงานทุกวันไปเจอเพื่อนๆ ไปเจอ ช้างด้วยกัน ถ้าให้อยู่บ้านนี่จะกระวนกระวายแหละ จะไม่อยากอยู่ พ่อก็จะต้องพาออกไป ไม่รู้ว่า อยากไปเล่นกับเพื่อนหรืออยากจะไปหาเรื่องเขา <laughs> อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งลงเออนั่งลงนั่งนั่งลงนั่งลงเออเก่ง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  เออเก่งจังเลยครับเก่ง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  อย่าไปดึงหางเจ้าของติล่ะ อย่าดึงหางเจ้าของ น้อยน้อยน้อยขาดขาดขาดเบิดขาดเบิดหางขาดเบิด ฮึฮึฮึปล่อยปล่อยปล่อยเลย ถ้าไม่ดึงไม่ได้ครับแม่ผมนั่งไม่อยู่ครับ น้อยลูก น้อยน้อยน้อย นั่งพับเพียบเรียบร้อยค่ะ กุลสตรีมากเลย อยู่อยู่ในนี้ไม่มีหางเพื่อนให้ดึงดึงหางตัวเองไปก่อนครับ <laughs> โอ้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  สรุปแล้วครับ <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลาย จ่อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ช่องพลายบุญหลาย จ่อยเราไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะให้ลูกชายเรานอนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวจะได้ไปทำงานจะได้มีแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ